เวลามาย้อนอดีตกันแล้วค่ะกับ Your Memory วันนี้ในความทรงจำนะคะ 16 กุมภาพันธ์ค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่าเคยเกิดเหตุการณ์อะไรที่น่าจดจำในวงการบันเทิงบ้าง ย้อนเวลาไปดูกันค่ะ
แอนดี้ วิลเลียมส์เจ้าของเพลงอมตะ Can't Take My Eyes Off of You บินตรงมาเปิดคอนเสิร์ตที่เมืองไทยในวันนี้เมื่อ 9 ปีที่แล้ว ซึ่งถือเป็นคอนเสิร์ตในไทยครั้งสุดท้าย ก่อนที่แอนดี้จะเสียชีวิตลงจากโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะในปี 2555 ค่ะ และวันนี้เมื่อ 4 ปีที่แล้ว เพลง Born This Way ของ Lady Gaga ก็สร้างสถิติเป็นซิงเกิลที่ทำยอดดาวน์โหลดสูงสุด และรวดเร็วที่สุดของ iTunes ในเวลา 5 วันกว่า 1 ล้านดาวน์โหลด แต่ก็ถูกทำลายสถิติลงในปีต่อมา จากเพลง We Are Never Getting Back Together ของ Taylor Swift ค่ะ ส่วนคุณพ่อหน้าเด็กมอส ปฏิภาณก็ต้องสูญเสียคุณแม่สุดที่รักในวันนี้เมื่อปีที่แล้ว หลังต้องต่อสู้และทรมานกับโรคมะเร็งร้ายมานานกว่า 13 ปี โดยมอสเปิดใจในงานศพว่าตนและครอบครัวทำใจได้แล้วกับการจากไปของคุณแม่ แต่รู้สึกเสียดายที่คุณย่าได้ใช้เวลาอยู่กับน้องสโหนหลานสาวตัวน้อยเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นค่ะ